สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อนิ่งๆกันอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อเสียงกลางๆนะครับเป็นนกต่อนิ่งๆหนึ่งตัวที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ ครับนอนขยับปีกกิ๊บกิ๊บกิ๊บนะครับมีคารมบางๆนะครับนกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาครูมีเรียกคำคู่คำนะครับมีเป็นเปลี่ยนดีเหมือนกันนะครับ เป็นนกต่อนิ่งๆหนึ่งตัวที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ พอดีนกของเราเยอะนะครับเดี๋ยวเราพยายามถ่ายลงให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ นกของเราเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามถ่าย ให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ